สวัสดีครับ <coughs> แวะดูข้าว โดนฝนไปทีเดียว หน่อกลับหมดเลย แต่จะโดนรื้อ อืม หน่อมันพลิกหมดแล้ว น้ำในคลองหมด น้ำในคลองมีผมรื้อเลยเนี่ย เลย <coughs> ถือโอกาสดูไปเรื่อยๆ ดูซิมันจะเป็นไง อืม ไถไว้ได้อย่างดี น้ำจะ น้ำไม่มีหญ้าจะมาอีกแล้ว อืม ถ้าไม่โดนฝนน่าจะเรี่ยม นอมัน มัน เทือกมันยังไม่เป็นเลนดีด้วย พอดีช่วงนั้นน้ำ น้ำก็จะหมด นี่ก็พอดีนานี้ เขาทิ้งน้ำพอดีผมปล่อยลงเลย ปล่อยลงนา แต่น้ำ น้ำเขาเปลี่ยนน้ำแล้ว น้ำไม่เปรี้ยวไม่อะไร ปล่อยก็ทำเลย ก็เอาเดี๋ยวไม่มีอะไร ทำเสร็จ วันเสร็จ วันฝนลง สองวัน ฝนลง เรียบร้อย ลอย ไม่ได้ลอยหรอกหนอมันยังไม่ทันติดดี จะเดินไปเอาหญ้า บอกเลยว่านาเนี่ยยา นาหญ้าเลยแหละ รอบนี้จะเป็นไงดูสิ อย่างน้อยก็ เอาหญ้า เอาหญ้าให้อยู่ไปข้าว ข้าวไม่มีก็ แล้วไม่แน่หรอกถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวน้ำ มีน้ำผมก็รื้อ นี่ผมกำลังจะไป โรงงาน ทำเทือกที่ คลองยี่สิบ บางน้ำเปรี้ยว มันก็มีมันก็ขึ้น หลายวันแล้วแหละ มันก็หลายวันเกิน อย่างว่า ไม่รู้โดยสาเหตุน่าจะฝน โดนฝน โอเค ไป น้ำคลองแห้ง ฝนไม่มีแต่ระบบ การจัดการน้ำในพื้นที่มัน ไม่ได้ ป่านนี้แล้ว ท่อสูบน้ำยังทำไม่เสร็จเลย ตีไว้แห้ง โอเค ขับรถไปเรื่อยๆก่อน จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุม